ตั้งใจแผ่เมตตากันนะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันหมดทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาไป โดยรอบสุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาล แปดทิศรอบตัวข้าพเจ้า เก้าทิศจดพระวัคพรหมสิบทิศ จนถึงโลกันตนรก ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล แต่องค์มหากษัตริย์ขัตติยา พร้อมไพร่ฟ้าข้าพระองค์ผู้ทรงธรรม คุณมารดาบิดา คุณครูบาอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในบุญกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าเกิดในสุคติภูมิ มีพระนิพพานเป็นที่สุดเทิน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ไกลจากกิเลสบาปธรรมเครื่องเศร้าหมองจิต เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการซึ่งพระธรรม กราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมซึ่งพระสงฆ์ กราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ไมหังมาตาปิตุนัง วะปาเท วันทามิสาทลัง พระคุณมารดาบิดา ผู้ให้ชีวิต ข้าพเจ้าจะศึกษาทำหน้าที่ เป็นคนดีกตัญญูกตเวที กราบ ปัญญาวุฒิกะเลเตเต ทิโนวาเทนะมามิหัง พระคุณครูบาอาจารย์ ผู้ให้แสงสว่างนำพาชีวิต ข้าพเจ้าจะซื่อสัตย์สุจริต ด้วยกายวาจาใจ กราบ